สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเปิดกุญแจห้องนอนหลักโมเตลกันครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากุญแจเนี่ยราคาดีมากๆเลยครับ แต่ของที่ได้เนี่ยไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า โดยวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเปิดกุญแจสิบดอกด้วยกันนะครับอ่ามาดูกันสิว่าผมจะได้ของแดงกันกี่ชิ้นเนาะ แล้วก็ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเปิดห้องกุญแจนะครับ ก็อย่าลืมเติมเซฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเผื่อเจอของแดงเนี่ยเราจะได้เก็บไว้ในเซฟได้นะครับ จะได้ปลอดภัยนะ และผมก็ได้มีร้านเติมเกมดีๆเนี่ยมาแนะนำกันด้วยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Arena Breakout บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละครับทุกคนมาดูห้องกุญแจดอกแรกกันครับสำหรับห้องกุญแจโมเตลนะ มาดูกันสิว่าห้องแรกเนี่ยเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับ และดูเหมือนว่าบอทบอสจะเกิดด้วยนะเกมนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะโอ้โหบอทตัวนี้ยิงโคตรเจ็บเลยทุกคน ผมว่าบอทเฝ้าแบบนี้แหละ มีโอกาส drop ของดีครับทุกคน น่าจะมีของแดงอะในเซฟ อือหือปาระเบิดยับเลยว่ะทีมผม โคตรอันตรายขนาดที่ว่าสู้กับบอสนะเนี่ยถ้าสู้กับคนเนี่ยจะขนาดไหน โอ้โหเพื่อนปาระเบิดยับซะขนาดนี้บอสยังไม่ตายเลยทุกคนเดี๋ยวยิงแก๊สไว้ก่อนแล้วกัน บอสจะได้ไม่มากวนเราเวลาค้นเซฟเดี๋ยวล่วงคาเซฟอีกเดี๋ยวมันจะยากเอา เดี๋ยวเช็คคนก่อนแล้วกันนะทุกคนเพื่อนก็ปาซะขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่าอันตราย เคยแต่ดักเขากลัวเขาดักคืนครับทุกคนเดี๋ยวเสียกุญแจฟรีโอเคครับน่าจะไม่มีใครละเดี๋ยวเรามาดูกุญแจดอกแรกของเราเลยละกันมาหรือเปล่าเกมนี้ของแดงจะมาหรือเปล่ามาลุ้นพร้อมกันครับทุกคนในเซฟไฟฟ้าก่อนเลย เฮ้ยแล้วเต็มเซฟ โอ้โหเจ็บจี๊ดเลยทุกคนขำไม่ออกเลยมาดูเซฟธรรมดาดีกว่าแล้วเมื่อกี้คือผมคิดว่าจะได้สองชิ้นแล้วในเซฟเดียวเออมันจะมีปะวะทุกคน โอ้ในเซฟธรรมดาเนี่ยก็เกลือซะด้วยและของที่มัน drop เหมือนว่าจะได้ของแดงด้วยนะทุกคนแต่ของที่ได้มีแต่ขยะเต็มเซฟเลย และในเสื้อแจ็คเก็ตก็ยังเกลือครับทุกคน ก็หลังจากที่ฟาร์มโมเตลเสร็จนะครับทุกคนก็ได้ยินเสียง เอ็ม เค จากฝั่งคอกม้าครับคิดว่าจะเป็นตีไหนเดี๋ยวผมจะวิ่งไปดูสักหน่อยละกันนะเผื่อเจอไนท์ครับทุกคนไม่แน่อาจจะได้ไนท์ใส่เซฟกลับไปด้วยก็ได้ครับทุกคนถ้าเราไม่ล่วงนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคอกม้าจะเงียบแล้วนะน่าจะกำลังเคลียร์ของอยู่บ้างทุกคน และเสียงคือเงียบมากไม่รู้ว่าเขาเก็บของไปแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวเขาเช็คจากข้างหลังเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าข้างหน้านี่อันตรายครับเผื่อเขาอยู่ข้างบน เฮ้ยมีมีทุกคนมี เขากำลังโซ้ยของอยู่แล้วมีกันกี่ตัววะน่ะมาหรือเปล่า เฮ้ยเขาวิ่งเข้าข้างในว่ะน่าจะเล่นข้างในนะตัวนี้เอ้าเราไปแอบซะงั้น <laughs> มาโผล่มาก็ล่วงเท่านั้นแหละ แล้วคือไม่ยอมโผล่ด้วยนะทุกคนไม่อยากรู้อยากเห็นเลยตัวนี้ มาดิว่าโผล่ดีนุ่ม ถ้าผมจับระเบิดนี่ผมโดนแน่เลยว่ะน่าจะต้องเล็งรอแบบนี้แหละ เรียบร้อยทุกคน <laughs> บอกเลยว่าหัวรุดอะ โอ้โห เอ็ม เค สองก็บอกเลยว่ะอิ่มๆเลยเว้ยมือที่สามนี่อิ่มเสมอแต่กระเป๋าเขาเล็กไปหน่อยว่ะถ้ากระเป๋าสี่สิบน่าจะดีไม่รู้ว่าจะมีไหนหรือเปล่านะทุกคนศพเกลื่อนเลยแต่ถึงมีก็น่าจะเก็บไม่ทันแล้วแหละเพราะว่าเพื่อนก็มาละ เฮ้ยมีแม็ก เอ อาร์ ด้วยน่าจะมี เอช โฟร์ นะ น่าจะมีตัวเล่น เอช โฟร์ ว่ะทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ตัวไหน มี magazine ด้วย อือหือตัวนี้ก็ เอ็ม เค ถอดไปแค่แม็กกับจับอันเดียวอ่ะนอกนั้นก็ยังราคาแพงอยู่ดีไม่รู้จะเก็บไงให้หมดว่ะทุกคน ขอถอดเอาของแต่งแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน โอ้โหหกสอง สามสิบนัดเลยว่ะยังไม่ได้ลั่นเลยแม็กนี้และของอย่างดีเลยของโคตรเยอะมาดูศพด้านนอกดิเหมือนว่าจะเยอะเหมือนกันนะด้านนอกอ่ะนี่ทุกคนมีกระเป๋าถอดกระเป๋าไว้แบบนี้ของดีหรือเปล่าเนี่ยขอดูดิเผื่อซ่อนไนท์ไม่ไนท์ก็ของแดง โอ้โหสองช่องตกใจหมดคิดว่าจะได้ไนท์ โอ้โหชุดผ่าตัดหมดเลยทุกคนคิดว่าจะได้ของดีซะละ อืมศพนี้ พี เก้าสิบ แต่งดีอยู่นะแต่กระสุนสายขาว ในกระเป๋าเขามีอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวถอดเอาของแต่งก่อนแล้วกัน อืมเลเซอร์เก็บไม่ได้ว่ะไม่รู้จะใส่ปืนอะไรไม่มีช่องเก็บแล้ว อืมกระสุนสายขาวกองหนึ่งเลยทุกคน โอเคเพื่อนโซยไปหมดละเฮ้ยศพข้างนอกมี โอ้โหตัวนี้ วี เอส เอส ซะด้วยนี่ไงกระเป๋าใหญ่กระเป๋าสามสองโอ้โหกว่าจะเจอกระเป๋าใหญ่ไม่งั้นเก็บของได้เยอะกว่านี้แล้ว โอเคครับทุกคนมาถอนกำลังกันดีกว่าบอกเลยครับว่าเกมนี้เนี่ยอิ่มมากๆเลยแต่ก็น่าเสียดายอยู่ครับไม่มีไนท์สักหัวเลยของแดงที่เปิดในเซฟเนี่ยก็ไม่มีแต่ว่าไปถ้าผมไม่วิ่งไปเช็คคอกมาเนี่ยไอตัวนั้นก็น่าจะอิ่มคนเดียวแน่เลย แต่ก็อย่างว่าครับมือที่สามเนี่ยอิ่มเสมอครับทุกคนเรียบร้อยครับยิงไปหนึ่งตัวออกแปดแสนแปดโอ้โหเกือบถึงล้านเลย เอาละครับมาดูกุญแจดอกที่สองกันดีกว่าครับสำหรับห้องโมเตลของเรามาดูซิว่าเกมที่สองเนี่ยจะมาหรือเปล่านะครับสำหรับของแดง อุ้ยโดนหกสองไม่ตายเออโอ้โห ยิงนกเลยเมื่อกี้เกือบบันไลครับทุกคนเกือบโดนบอทยิงตายไอชิบหาย <laughs> เดี๋ยวฮิวก่อนเลยอันดับแรกเจ็บหนักมากเลยและเกมนี้ก็บอทบอสเกิดอีกแล้ว มาครับเปิดเลยดีกว่า บนโต๊ะไม่มีครับมีแต่รูปปั้นปูน ตู้ก็ไม่มี มาลุ้นข้างในเซฟดีกว่า อุ้ยเกือบเต็มเซฟอีกแล้วทุกคนมาแน่ว่ะเกมนี้ โอ้โหเชือก โอ้โหอันนี้ก็เชือก <laughs> อันนี้เชือกหกหมื่นครับทุกคนเขาได้อยู่เดี๋ยวไปลุ้นในเซฟเล็กดีกว่าครับทุกคนเผื่อได้ของแดงสักชิ้น มาลุ้นไปพร้อมกันเลย โอ้โหขยะอีกแล้วได้แต่เกลือเค็มๆเลย มันเหมือนจะออกนะแต่มันก็ไม่ยอมออกว่ะ ไหนเจเก็ตขอซีดีดีวะขอแผ่นหนึ่ง แล้วกุญแจมาไงแต่กุญแจดอกละพันว่ะโอเคครับทุกคนไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยเกลือมากๆเลยได้ของทองมาชิ้นเดียวครับมูลค่า หกหมื่น แต่ก็งั้นๆแหละครับเพราะว่ากุญแจทุกวันนี้ก็ดอกละล้านละ เอาละครับมาดูกุญแจดอกที่สามกันต่อครับไม่แน่ของแดงอาจจะอยู่ดอกที่สามก็เป็นได้ผมเชื่อว่ากุญแจดอกละล้านขนาดนี้อัตราการ drop ของแดงเนี่ยก็น่าจะมีบ้างแหละผมว่า ว่าแต่ผมเปิดเซฟเพื่อนจะมั่วของป่าวะอามั่วนี่ได้กินน้อยหนากันแน่ โอ้โหบอทฟอร์เซฟโคตรแรงดีไม่ยิงผมตายกำลังเปิดเซฟเลยมันมาเกิดพอดีเลยทุกคน มาครับลุ้นข้างในเซฟเหมือนเดิม บนโต๊ะบนตู้ไม่มีในเซฟแล้วกัน เฮ้ยรูปปั้นมาปะวะ เอ้าละมาจริงรูปปั้นปูน ผมว่าเซฟธรรมดาก็น่าจะเกลือว่ะเซฟไฟฟ้าเนี่ยยังเค็มเลย นี่ไงทุกคนเปิดมาไม่ได้อะไรเลยว่ะรู้สึกว่า จี เอ็ม จะแกล้งผมแล้วเฮ้ยเอาจริงเปิดมาหลายเกมแล้วยังไม่ได้ของแดงเลยทุกคน เป็นไปได้เหรอกุญแจดอกละล้านเลยนะ แล้วเหมือนว่าตีหลังเราจะมาแล้วครับทุกคนดีนะที่ผมค้นเซฟเสร็จเรียบร้อยไม่งั้นเนี่ยบันเทิงแน่เลย อือหือปลา เอ็ม เค เสร็จกันละ มาแล้วครับทุกคนเฮ้ยหลายตัวด้วยนะ เฮ้ยทุกคนมาครบสี่ตัวเลยว่ะ <laughs> โดนลุมแน่เลยผมอะชิบหายละผมจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องเล่นแล้วครับ แล้วผมปาดไปสองไงเฮ้ยระเบิดระเบิด เออไม่โดน โอ้กระตุกโอ้ยโอ้ทุกคนผมค้างเมื่อกี้โอ้เสียดายว่ะยิงไปตั้งสองตัวปาดอย่างสวยเมื่อกี้มือถือผมค้างก่อนว่ะเกือบจะรอแล้วอ่ะทุกคนยังไงก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะทุกคนมือถือผมจะตายแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาละครับทุกคนมาดูกุญแจดอกที่สี่กันเลยดีกว่าเปิดมาสี่ดอกละ ไม่รู้จะเจอของแดงบ้างหรือเปล่าแล้วในเกมนี้บอทบอสเกิดอีกแล้วครับ และแกดูสิครับยังไม่เจอตัวนี่มันยิงผมแล้ว กว่าผมจะได้เปิดเซฟเนี่ยแกสังเกตได้เลยครับว่าผมจะเจ็บตัวทุกเกมเลยแล้วบอทโมเตลแต่ละตัวนี่ยิงโคตรแรงเลย มาทุกคนในเวลาลุ้นของข้างในเซฟแล้ว อุ้ยแจกันตั้งแบบนี้เลยโอ้โหของอย่างดีถ้าเจอแบบนี้ผมว่าในเซฟมีโอกาสเจอชิ้นที่สองแน่เลย โอ้โหของเกือบเต็มเซฟ แม่ขยะเต็มเซฟเลยเฮ้ยแต่ก็ยังเหลือเซฟธรรมดาอยู่ทุกคนอาจจะมีของแดงชิ้นที่สองก็เป็นได้ มาแน่ว่ะเกมนี้ โอ้โหช่องเล็กแบบนี้ <laughs> ขยะแน่เลยนี่เฮ้ยของทองอยู่ราคาหกหมื่นเลยทุกคนชิ้นนี้จับได้ว่าผมยังไม่ได้เอาไปตั้งโชว์เลยแต่ก็ขาดไม่เยอะครับทุกคนใกล้จะครบละเก็บไปเรื่อยๆเฮ้ยมีชิ้นที่สองโอ้โหของอย่างดีเต็มกระเป๋าละและกระเป๋าผมยังเล็กเลย อ่าในแจ็คเก็ต drop กุญแจด้วยทุกคนแต่เป็นกุญแจม่วงว่ะ รู้สึกว่าห้องเซฟห้องนี้จะอิ่มมากๆเลยว่ะทุกคนแต่น่าเสียดายมากเลยมีโอกาสลุ้นของแดงสองชิ้นมากๆเลยนะเมื่อกี้อ่ะทุกคนผิดที่ดวงผมมันไม่มีอ่ะเปิดเซฟแล้วไม่ได้ของแดงเลยก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็อิ่มเรียบร้อยแล้วทุกคนเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปออกตรง หกพัน แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่า โอเคครับทุกคนออกได้ครับเกมนี้ยังไม่ได้ยิงใครเลยออกเกือบล้านครับทุกคนเจ็ดแสนเลย เอาละครับมาดูเกมที่ห้ากันต่อเลยครับทุกคนเกมเมื่อกี้ได้ของแดงไปชิ้นหนึ่งไม่รู้ว่าเกมที่ห้าเนี่ยมันจะได้ของแดงซ้ำหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่มาว่ะ โอ้โหในตู้นาฬิกาทองหนึ่งเรือนครับเฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาไงวะแหมไอ้ผมนี่ง้างแล้วนะ <laughs> ถ้าไม่ออกไปนี่มีบึ้มแน่นอนครับทุกคนอย่าคิดแม้แต่จะมาแอบแซบไม่ได้ ดูเซฟดิทุกคนมันเหมือนจะได้ของแดงแต่มันไม่มามาลุ้นเซฟธรรมดากันต่อ โอ้โหถ้าจะออกแบบนี้ไม่ต้องเรียกว่าเซฟแล้วแหละมั้งเรียกเคาน์เตอร์ดีกว่าหล่อซะมีแต่โคเอิญ โอเคครับทุกคนเกมนี้ผมก็กำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อย ก็อย่างว่าทำไมกระสุน บี พี มันถูกเพราะว่าบอทมันเกิดบ่อยเท่านั้นเองครับทุกคนเออบอสมันพกกระสุน บี พี มา สองสาม แม็กเลยกระสุน บี พี เลยถูก เดี๋ยวมาดูห้องกุญแจดอกที่หกกันดีกว่าหวังว่าจะไม่มีตี้มาซ้อนนะทุกคนระหว่างเปิดเซฟ เปิดเงียบๆเข้ามา มองซ้ายมองขวาบนโต๊ะไม่มีบนตู้ก็ไม่มีในเซฟเลยละกันทุกคน มาซะเกือบเต็มเซฟอีกแล้วทุกคน เฮ้ยแล้วเกมนี้ออกทุกคน <laughs> โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วเกมนี้ทรงจะมาอิ่มๆอีกแล้วอ่ะอืมถ้าดอกแบบนี้ทุกเกมนะบอกเลยครับว่ายิ้มแฉ่งแน่นอนของทองก็ชิ้นละหกหมื่นเลย เหลือเซฟธรรมดาครับถ้ามาอีกชิ้นเนี่ยบอกเลยครับว่าเครียดแน่นอนไอวิ่งกันว้าวุ่นแน่ เออดีมากให้มันได้อย่างนี้ก็สำหรับเกมนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าผมดวงดีมากๆเลยหลังจากที่ได้ของแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมไปค้นเสื้อในห้องเครื่องซักผ้าครับเจอกุญแจมูลค่าสูงอีกหนึ่งดอกครับทุกคน และกุญแจดอกนี้มีมูลค่ามากกว่า สองแสน ครับทุกคนของโคตรดีแล้วเกมนี้ยังไม่ได้ยิงใครเลยครับออกเป็นล้านเลยไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะมาลุ้นกุญแจดอกที่เจ็ดกันต่อครับทุกคน แหมมาซะตกใจเลยไอ้บอทตัวนี้ โอเคบอทเฝ้าเซฟตายมีเกมนี้แหละที่ไม่โดนบอทสวนครับทุกคน มาครับทุกคนมาลุ้นของข้างในเซฟดีกว่า เกมนี้ได้มาเป็นของทองครับมูลค่า หกหมื่น เหลือเซฟธรรมดาไปดูเซฟธรรมดากันต่อ โอ้โหเจอช่องมาแบบนี้ไม่ต้องคิดสภาพเกลือแบบเค็มๆเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคนมาดูเกมที่แปดกันต่อเลยดีกว่าสำหรับเกมที่แปดเนี่ยผมก็ได้ไปบู๊มานิดหน่อยครับได้ฟอร์มาหนึ่งกระบอกครับลืมอัดคลิปมาให้ดู มาดูข้างในห้องเซฟเราดีกว่าครับมาดูกันซิว่าจะได้อะไร มาเริ่มกันที่เซฟไฟฟ้ากันเหมือนเดิมครับ และเรียบร้อยครับทุกคนรู้สึกเค็มมากๆเลยเหลือเซฟเล็กอีกหนึ่งตู้ครับน่าจะเกลือเหมือนกันแหละไม่ต้องสืบ และนี่ไงเห็นแค่ช่องเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าจะเค็มแค่ไหนโอเคครับทุกคนเปิดกุญแจมาแล้วแปดดอกครับได้ของแดงมาสองเกมก็รวมๆแล้วเนี่ยเพิ่งได้มา แปดแสนกว่าๆครับน่าจะ เก้าแสน กับของทองด้วยแหละแล้วรวมของม่วงด้วยก็น่าจะอยู่ทุนพอดีเออไม่ขาดทุน <laughs> เหลือกุญแจอีกสองดอกครับถ้าสองดอกนี้ได้ของแดงก็ถือว่ากำไรครับแต่ถ้าเราไม่ได้ของแดงเนี่ยก็ถือว่าค่ากุญแจเนี่ยก็ไม่ขาดทุนแล้วก็ไม่ได้กำไรด้วยเนาะ
Okay.
เดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องสุดท้ายครับทุกคน Let's go โอเคครับทุกคนมาถึงเกมที่เก้าแล้วครับมาดูกันสิว่าเกมที่เก้าเนี่ยจะมีของแดง drop หรือเปล่าอันดับแรกเนี่ยก็ต้องเช็คตามห้องก่อนครับทุกคนเพื่อมีหนู map ไล่เนี่ยหนูยิ่งเยอะอยู่ เปิดเข้ามาข้างในตามโต๊ะตามตู้ไม่มีครับมาครับทุกคนลุ้นในเซฟไฟฟ้ากันก่อนเลย อือหือเข็มโคตรมาลุ้นเซฟธรรมดากันต่อครับ โอ้โหเห็นช่องแล้วก็ตามนั้นแหละครับทุกคนเกลือแบบเค็มๆไปเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องกุญแจดอกสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับดูเหมือนว่าห้องที่เก้าเนี่ยเราจะเกลือมากๆเลย เฮ้ยเหมือนว่าจะมีคนว่ะทุกคนอยู่บนหัวผมเลย ไหนวะตอนแรกได้ยินคลื่นเสียงอยู่นะ บ้านเล็กฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าวะเหมือนผมจะได้ยินหนึ่งคลื่นนะทุกคนเฮ้ยนี่ไงข้างๆผมเลยนี่หว่าเหมือนว่าจะอยู่ในห้องกระเป๋าขาวหรือเปล่าวะเนี่ยขนของอยู่ เฮ้ยไม่มีว่ะไปไหนวะเฮ้ยนอกบ้านทุกคนเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่ง เออกลายเป็นปุ๋ยอ๋อนี่ไงเขาค้นศพตัวนี้ทุกคนเขายิงคนตายเหรอวะแบบนี้ก็ไม่ใช่ตี้เดียวสิแล้วเพื่อนเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะทุกคนไม่รู้ผมจะรอดหรือเปล่าเกมนี้ เดี๋ยววิ่งเช็คก่อนเคลียร์ศพแล้วกันไม่รู้ว่าจะโดนดักหรือเปล่า จ้าเอ๋ไม่มีใครครับเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะตี้ละตัวเหรอวะทุกคน <laughs> ผมว่าไอ้ข้างบนนี้มีแน่เลยทุกคน เงียบไปเลยวะไม่มีวะครับทุกคนเฮ้ยเอาจริงดิเขาเล่นตี้ละตัวเหรอวะแปลกมากหรือว่าเพื่อนเข้าไปแล้ววะ ไม่รู้ว่ะทุกคนเคลียร์ของก่อนแล้วกันรีบเก็บรีบออกดีกว่าว่าแต่ตัวนี้เล่นปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โหเซตหนูเซตกีกี้แล้วเขาเล่นเป็นปืน เอ็ม โฟร์ กับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ว่ะมาดูศพที่เขายิงไว้แล้วกันทุกคน ไม่รู้ว่าเขาเคลียร์เสร็จหรือยัง เอ ยู จี เอ้า อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้โดนตัวเมื่อกี้ยิงตายนี่หว่าทุกคนมีอีกตัวยิงเขาตายอ่ะแย่ละชิบหายแล้วทุกคนไอตัว เอ ยู จี อยู่ไหนวะเนี่ยและเวลาก็ผ่านไปนานมากๆเลยครับผมดักรอเล่นรอในโมเตลเคลียร์บอทบอสก็จนเสร็จไอตัว เอ ยู จี เนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปไหนครับไม่เจอตัวเลยไม่มีใครมาโมเตลเลยครับทุกคนและห้อง safe เนี่ยก็ยังไม่โดนเปิดด้วยนะถือโอกาสเปิดกุญแจดอกที่สิบพร้อมกันเลยครับทุกคนดอกสุดท้ายละไม่รู้ว่าจะได้ของแดงหรือเปล่า โอเคไม่มีใครด่าครับเปิดห้องเลยแล้วกัน โอ้โห เปิดเซฟไฟฟ้ามาดอกสุดท้ายครับทุกคนรู้สึกว่าตะเกลือครับเกมนี้ เหลือเซฟธรรมดามาครับลุ้นไปพร้อมกันครับสำหรับเซฟธรรมดาเซฟสุดท้ายแล้ว เฮ้ยรูปปั้นหรือเปล่าเนี่ยแน่รูปปั้นปูนออกว่ะนึกว่ารูปปั้นทองจะมา สรุปเจ๊งครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคนก็เปิดกุญแจไปครบสิบห้องแล้วเนาะรู้สึกว่าก็ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับถ้านับเฉพาะของแดงเนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้งเจ๊งทั้งขาดทุนเลยแหละครับเพราะว่ากุญแจเนี่ยก็แพงมากๆเลยเนาะดอกละล้านกว่าเลยสรุปรวมๆเลยนะครับของแดงที่ผมได้มาเนี่ยก็คือแจกันสองชิ้นนะครับนอกนั้นก็ไม่เจอเลยไม่รู้จะ drop เกมไหนก็ไม่รู้ <laughs> กุญแจหมดไปแล้วอะก็สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงนะครับสำหรับห้องกุญแจดอกละล้านนะว่าคุ้มกันหรือเปล่านะใครที่เปิดไปแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับว่าไอห้องนี้เนี่ยใครคุ้มใครขาดทุนกันบ้างเนาะโอเคครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยเนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนไปกันเลยครับ let's go.